ยุคสมัยที่มนุษย์มีความต้องการมากขึ้น ทำให้การผลิตและการบริการต้องรวดเร็ว เพื่อรองรับต่อความต้องการที่เพิ่มขึ้นเช่นกัน ทำให้เทคโนโลยี เอ ไอ หรือปัญญาประดิษฐ์เริ่มเข้ามามีบทบาทมากขึ้น และถูกนำไปประยุกต์ใช้อย่างทั่วถึงในหลายอุตสาหกรรม ยกตัวอย่างเช่น ด้านการแพทย์ การศึกษา หรือในบริการอื่นๆ อีกมากมาย ที่เห็นได้อย่างชัดเจนเลยก็คืออุตสาหกรรมการผลิตในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมา การทำงานของหุ่นยนต์ เอ ไอ ได้เข้ามามีส่วนช่วยในหลาย ๆ เรื่อง ไม่ว่าจะเป็นการช่วยให้งานมีความรวดเร็วมากขึ้น มีความละเอียดยิ่งขึ้น และมีความแม่นยำสูงขึ้น และลดความเสี่ยงที่มนุษย์จะต้องไปเจอกับงานที่อันตราย ซึ่งในประเทศไทยก็มีธุรกิจสายเทคโนโลยีและนวัตกรรมตามเทรนด์โลกสมัยใหม่กับเขาเหมือนกัน เป็นธุรกิจที่ปตทให้ความสำคัญในการลงทุนและพัฒนา โดยจัดตั้งบริษัท พี ที ที Race ขึ้นมา เพื่อโฟกัสไปที่สายงานด้านนวัตกรรมและดิจิทัล ซึ่งมุ่งเน้นการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศไทย รวมถึงสนับสนุนให้ภาคอุตสาหกรรมมีการประยุกต์ใช้หุ่นยนต์และปัญญาประดิษฐ์เพื่อตอบรับกับ New S-Curve ซึ่งเป็นยุทธศาสตร์ทางอุตสาหกรรม ตามแผนยุทธศาสตร์ของประเทศไทย ทั้งหมดนี้เป็นการตอกย้ำแนวคิด Powering Life with Future Energy and Beyond หรือการขับเคลื่อนทุกชีวิตด้วยพลังแห่งอนาคต สู่การเติบโตในธุรกิจใหม่ที่กว้างและไกลยิ่งกว่าแค่พลังงาน